3 ปีกลมๆให้หลังมาเนี่ยศิริราชไม่จ่ายยาไม่ได้เม็ดเดียว
อืม
แล้วเมื่อวานนี่เองครับเมื่อวานเนี่ยผมมีความสุขที่สุด ภรรยาผมกระโดดร้องไห้เลย ที่ห้องแพทย์ตรวจอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไร นายแพทย์ใหญ่มี เขาเรียกว่า วิจัยออกมาแล้ว ตรวจ
อืม
ครับ
แล้วปรากฏว่าเกล็ดเลือดผมเหลือ 1.4
อื
อืม
ม
ปกติมัน8
เยี่ยม
กว่าเกล็ดเลือดสูง
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ไขมันความดันอะไรปกติหมดเบาหวานก็ไม่มี
อืม
อืม
เนี่ย ระบบหัวใจปกติหมดเลย
ครับ
รู้จักโหย่งเหิงนานหรือยัง
รู้จักนานหรือยังก็ประมาณ3 ปีกว่าๆเมื่อก่อนผมขับแท็กซี่ด้วย
อืม
อื
ขับแท็กซี่
อ๋อ
ม
ก็ ผู้โดยสารเขาเห็นแล้วก็มันคือเขาเห็นแล้วมันเหมือนเขาจะตายอะฟังดิคือพูดให้ฟังเนาะ
ครับ
8 โล
แล้วพอกินไปแล้วมีอาการไหมคะ
ก็เริ่มแรกมี
อืม
ยานี้ถ้าใครกินแล้วไม่มีอาการแสดงว่ายาปลอม
อืม
อืมครับผม
ไม่เหมือนกินยาเคมีของโรงพยาบาลนะ
ปักป๋ากินแล้วมีอาการอะไรของเราบ้างของเราอะ
อ๋อ
ที่กินขวดแรกเนี่ยเห็นทันตาเลยพอกึ๊บไปสักพักเดียวนับ1ถึงไม่ถึง20มันปวด
ค่ะ
อืม
เกาไง
อืม
มันปวดหนักกว่าเดิม ปวดน้ำตาร่วงเลยท
อืม
ี
ครับ
นี้คนแนะนำผมเนี่ยเขาบอกว่า หมวดต้องอดทนนะคุณลุงต้องอดทนนะถ้าอยากหายอยากได้ชีวิตใหม่เว้ยนะ
อืม
อืม
เอ๊ะเรามานั่งพิจารณาดูกินของเอ็มเวกันแล้วกิฟฟูลินซูเหรียญหมอเสกผมกินหมดเลย
อืม
กินแล้วมันไม่มีอาการเหมือนโหย่งเหิงอะ
อืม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 
อืม
ก็ปรึกษาแม่บ้านบอกเอ๊ะแม่น้องสายใช่แล้ววะ
อ๋อ
น้องสายใช่แล้ว
ค่ะ
เชื่อไหมผมกินไปหมดไป3 ขวด ไปไงนี่ ออก
สามขวดใหญ่
ใช่ออกเอ็กซ์ไซส์ได้
เหรออ๋อ
ออกกำลังกายได้คือ
ครับ
อืม
นั่งขี้ได้เว้ยพูดตรงๆตอนที่เข่าบวมเนี่ย
อืม
นั่งถ่ายไม่ได้ พอจะเบ่งมันปวดแค่ปวดนี่มันก็ปวดเข่าพอปวดเข่าก็
อืม
อืม
เขาเรียกขี้หักใน
ครับ
ภาษาแพทย์ว่า
อืม
อืม
พอขี้หักในปุ๊บก็ตีรวนหมดที่ภายใน
อืม
ใช่ไหมภายในตีรวนหมดนก เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเสียได้ไงไปต้องไปดีท็อกออกไง
อืม
อืม
เนี่ย
พอตอนนี้คือผ่านไป3 ปีเนี่ย เปลี่ยนเลย
ก็เรียกอย่างที่เห็นนะฮะ
อ่าเปลี่ยน
อ๋
แล้ว
เลย
อเราดูดีขึ้น
ศิริราชไม่จ่ายยาเม็ดเดียว
ตอนนี้ไม่กินละ
ไม่มียาเม็ดเดียว
ตอนนั้นกินยากี่หมอศิระเนี่ยให้ยาเยอะไหม
มือละ12 เม็ด
อ๋อมื้อละ12เม็ดโอ้โห
ถึงหรือยังคะ
อันนี้แค่สี่ห้าเม็ดเอง
8 โรค
เขาแค่5 เม็ด
ฮะ
ของเรา12 เม็ดของเขาแค่เด็กๆเด็กๆ
5 เม็ดแสดง ว่าเด็ก
เหรอ
เด็กๆ
ห้าเม็ด
เด็กผม12 เม็ด
โอ้โห
ค่ะ
3 เดือนแรกนะที่ผมกินไปนะผมกินที่แล้วผมกินแบบไม่รู้ไม่มีมื้อ
ครับ
ผมอยากหาย
กินไม่มีมื้ออื
ไม่มีมื้อไม่มีจำนวนมื้อ
ม
เพราะเราต้อง
อืม
ให้ยานี่ไปขับ ไปล้างสารพิษไปไล่โรคออก
อ๋อ ครับ
อือฮึ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ
ค่ะ
กินเพื่อ
อืม
เอาชนะโรคเขากินแบบมาล้างผลาญนะผมอ่ะ
อื
อ๋อ
เพราะผมรู้ว่าขวดแรกมันใช่แล้วไงถ้าเก๊าผมหายเนี่ยแสดงว่าอย่างอื่นมันต้องไปหมดอ่ะ
ม จ้ะ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ผมก็ตั้งใจดื่มอย่างเต็มที่เลยผมบอกลูกบอกหลานบอกเมียเลยเพราะว่าเงินบำนาญผม 27,000 นะผมไม่ให้ใครเลยนะ ไปหากินกันเองลูกเลย
อืม
เอาตัวเองก่อน
พ่อว่าใช่แล้วถ้าพ่อตายทุกคนพวกมึงจะอยู่กันไงเนี่ย
อ๋อ
ผมพูดอย่างนี้
เออเออ
ลูกเมียก็เลยยอม
ครับครับ
เนี่ยยอมผมก็เอายาเอาเงินไปซื้อยากิน
โอเคเดี๋ยวจะลองดู
ค่ะ
<laughs> ไปนั่ง
พอกินไปกินมาแล้วตอนนี้ก็
โอ้โห
อ๋อ
แล้วทำแล้วตอนนี้เริ่มมีรายได้จากการกินไหมอ่ะ
อ๋อ อ่ะ
ตอนเนี้ยถ้าบอกว่ารายได้ เนี่ยทิศ
อ่าโอเค
ถ่ายรูปไว้
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อเพิ่ง
ครับ
มาใหม่เหรอ
เพิ่งมาครั้งแรก
มาใหม่มาใหม่
อ๋อโอ้โหด้วยความยินดีด้วยความยินดี
ได้
อ่
อ๋อครับครับ
ด้วยความยินดี
าโอเค
ได้ได้ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณจะได้